สวัสดีครับ ผมนายรัชนนท์ พวงเกต รหัส 610667 sec 05 วันนี้จะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยี IoT หรือ Internet of Things หรือบางคนอาจจะเรียกว่า M2M Machine to Machine มันก็คือการคุยกันของเครื่องจักรหรืออุปกรณ์ 2 ชิ้นผ่านอินเทอร์เน็ตเป็นตัวเชื่อม จริงๆ แล้ว IoT มีมาตั้งแต่ปี 1999 แล้ว เพราะว่าตอนนั้นมีโปรเจกต์ของมหาลัย MIT ที่เขาทำเรื่อง RFID sensor อยู่ ทำให้อุปกรณ์ต่างๆ สามารถสื่อถึงกันได้ ซึ่งก็มีการพัฒนาเรื่อยๆ จนถึงปัจจุบันทำให้เราสั่งการควบคุมการใช้งานอุปกรณ์ต่างๆ เช่น การเปิดปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า รถยนต์ โทรศัพท์มือถือ เครื่องใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆ ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้ครับ ต่อไปนะครับ ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับเทคโนโลยี IoT กับวิทยาศาสตร์การแพทย์ เทคโนโลยีแรกคือ Telemedicine Telemedicine เนี่ยเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการแพทย์จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งผ่านการสื่อสารหรือระบบอินเทอร์เน็ต เพื่อปรับปรุงการรักษาสุขภาพของผู้ป่วย ซึ่งโรงพยาบาลในประเทศไทยก็เริ่มทำแล้ว เช่น โรงพยาบาล samitivej ได้จับมือกับบริษัทไทยประกันชีวิตทำโครงการที่ชื่อว่า samitivej virtual hospital คือบริการทางการแพทย์ด้วยการใช้เทคโนโลยี telemedicine ซึ่งผู้ใช้บริการสามารถพบแพทย์ได้ด้วยการวิดีโอคอลกับแพทย์ของ samitivej ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลด้วยตนเอง ซึ่งบริการนี้จะช่วยลดค่าใช้จ่ายของผู้ป่วยได้ครับ หรือหุ่นยนต์จัดยาอัจฉริยะของโรงพยาบาลเวชธานีนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลเวชธานีเนี่ยได้นำหุ่นยนต์จัดยาตัวเนี้ยมาใช้บริการการจัดยาแก่ผู้ป่วย ซึ่งแบ่งเป็นหุ่นยนต์ที่ใช้จัดยาสำหรับผู้ป่วยนอกแล้วก็ผู้ป่วยใน โดยหุ่นยนต์จัดยาจะเชื่อมกับระบบสั่งยาด้วยคอมพิวเตอร์ของโรงพยาบาล และสามารถจัดยาให้กับผู้ป่วยได้อัตโนมัติตามรายการสั่งยาของแพทย์ครับ อีกหนึ่งโรงพยาบาลนะครับก็คือโรงพยาบาล Siriraj โดย Siriraj จับมือกับธนาคารไทยพาณิชย์ทำโครงการที่ชื่อว่า Siriraj Smart Hospital และสร้างแอปพลิเคชัน Siriraj connect ขึ้นมา ซึ่งแอปพลิเคชันนี้สามารถแจ้งเตือนวันนัดหมายล่วงหน้าได้ ลงทะเบียนตรวจเพื่อยืนยันเวลานัดก่อนเข้าพบแพทย์ ระบบเช็คคิว การแจ้งเตือนคิวแบบเรียลไทม์ ระบบค้นหาและบันทึกข้อมูลของยารวมถึงยังสามารถชำระเงินผ่านแอปพลิเคชันได้ และก็มีเครื่องรับชำระค่ารักษาพยาบาลอัตโนมัติ โดยผู้ใช้บริการสามารถชำระเงินได้โดยใช้เงินสด บัตรเครดิต บัตรเดบิต แล้วก็ QR Code โดยแอปพลิเคชัน Siriraj connect เปิดให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ ทั้ง iOS แล้วก็ Android เทคโนโลยีที่2นะครับคือ Telesurgery Telesurgery เนี่ยเป็นการผ่าตัดจากระยะไกล ผ่านคอมพิวเตอร์หรือหุ่นยนต์ ซึ่งเทคโนโลยีการสื่อสารความเร็วสูง จะทำให้แพทย์ทำการผ่าตัดผู้ป่วยที่อยู่ห่างไกลออกไปได้ทุกพื้นที่ โดยไม่ต้องเดินทางมาที่โรงพยาบาล ผ่านเครื่องมือที่เชื่อมต่อการรับส่งข้อมูลความเร็วสูง เหมือนกับแพทย์เนี่ยได้ไปผ่าตัดด้วยตนเองในสถานที่จริง ซึ่งก็มีโรงพยาบาลรามาธิบดีที่ได้เปิดตัวหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดสมองนี้ เพื่อใช้ในการรักษาผู้ป่วยเนื้องอกในสมอง เส้นเลือดโป่งพอง หรือพาร์กินสันที่ไม่สามารถรักษาด้วยยาได้ หุ่นยนต์จะทำให้เกิดความแม่นยำในการผ่าตัดมากขึ้น มีความปลอดภัยช่วยลดอัตราเสี่ยง แผลผ่าตัดเล็กลง รวมถึงลดภาวะแทรกซ้อนของการผ่าตัดด้วยครับ เทคโนโลยีที่ 3 นะครับ เป็นของ True ที่มาในชื่อ True IoT มีอยู่ 2 ผลิตภัณฑ์ก็คือ iHealth Core และ iHealth Wave iHealth Core เนี่ยเป็นเครื่องชั่งน้ำหนักที่สามารถตรวจวัดและคำนวณค่าต่างๆ เช่น BMI มวลกระดูก มวลกล้ามเนื้อ ปริมาณน้ำในร่างกาย โดยค่าเหล่านี้จะถูกเก็บไว้ในแอป และนำมาประมวลผลเพื่อติดตามและแนะนำการดูแลสุขภาพของผู้ใช้นะครับ iHealth Wave คือ Smart Watch ที่จะคอยวัดค่าต่างๆ เช่น การก้าวเดิน การนอนหลับ แคลอรี่ที่เผาผลาญ ซึ่งข้อมูลจะถูก sync เข้าแอป เพื่อนำมาประมวลผลและแนะนำการดูแลสุขภาพให้ผู้ใช้ต่อไป ผมมีวิดีโอของ iHealth Core ให้ทุกคนได้ดูกัน เชิญชมครับ เทคโนโลยีที่ 4 นะครับ คือ My UV Patch เป็นผลิตภัณฑ์ของ L'Oreal โดย L'Oreal เนี่ยพัฒนาสติกเกอร์ฝังเซ็นเซอร์แบบบาง เพื่อตรวจจับรังสี UV ติดไว้ที่ผิวหนังของผู้ใช้งาน เมื่อสติกเกอร์เปลี่ยนสีจะทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยทราบว่าผิวของตนถูกแสงแดดทำร้ายเกินไปหรือเปล่า และได้พัฒนาแอปพลิเคชันอ่านค่ารังสี UV จากกล้องบนสมาร์ทโฟน ซึ่งมีระบบวิเคราะห์การเปลี่ยนแปลงและรายงานข้อมูลผลกระทบจากผิวที่ได้รับรังสี UV ครับ เทคโนโลยีสุดท้ายนะครับ เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันมาก เป็นการเอา IoT เนี่ยเข้ามาเฝ้าติดตามผู้ป่วยโควิด -19 นะครับ ซึ่งอย่างที่เรารู้กันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเขามียอดผู้ป่วยโควิด -19 นะสูงมากนะครับ ซึ่งทางการเกาหลีก็เลยนำเอาเทคโนโลยี IoT เนี่ยเข้ามาช่วยในการที่จะระบุตัวผู้ติดเชื้อนะครับ ว่าเดินทางไปไหนบ้าง โดยเขาเชื่อมข้อมูลจากโลกดิจิตอลกับโลก physical นะครับ เข้าด้วยกัน แล้วก็จำลองเป็นแผนที่นะครับ ดังรูปนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการจำลองการเดินทางของคุณป้าผู้ติดเชื้อท่านหนึ่งนะครับ แล้วก็ผู้ติดเชื้อท่านอื่นๆด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะสังเกตเห็นอย่างหนึ่งว่าเกาหลีใต้เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ Google Map แต่ว่าเขาใช้แผนที่ของเขาเอง ซึ่งเป็น Naver Map และแผนที่นี้เนี่ยละเอียดมากแม่นยำมาก แล้วก็มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา แล้วก็มีบริการต่างๆ ให้นักวิจัยเนี่ยเรียกใช้ได้ตลอดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็นำไปจำลองจุดที่ คุณป้าหรือว่าผู้ป่วยอื่นๆเนี่ยเดินทางไปนะครับ ซึ่งใช้ข้อมูลจากเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์มือถือ บัตร ATM เดบิต เครดิตการ์ดที่ใช้จ่ายเงิน หรือว่าบัตร T-Money ที่ใช้ในการเดินทางแบบเรียลไทม์เลยนะครับ ซึ่งพื้นที่ที่ป้าคนนี้เดินทางหรือว่าผู้ป่วยคนอื่นเดินทางไปเนี่ย พื้นที่นั้นก็จะกลายเป็นพื้นที่เสี่ยง และข้อมูลนี้ก็จะเป็นข้อมูลที่สำคัญมากสำหรับการเตรียมการรับมือป้องกันรวมทั้งออกมาตรการต่างๆของรัฐครับ สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันสักหน่อยว่า IoT เนี่ยจะเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพในการรักษาคนไข้มากแค่ไหนนะครับ จากที่มีการได้ทดลองใช้แล้วในบางพื้นที่นะครับ ก็สรุปได้ว่า IoT เนี่ยจะเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้ โดยสามารถทำให้คนไข้เนี่ยได้รับการรักษาได้แม้จะอยู่ห่างไกลโรงพยาบาล 2. ตรวจสอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้พร้อมใช้อยู่ตลอดนะครับ 3. สามารถตรวจสอบข้อมูลการรักษาได้โดยใช้ระบบคลาวด์เข้ามาเก็บข้อมูลของคนไข้ทำให้กระบวนการรักษาเนี่ยง่ายขึ้น ทั้งการติดตามข้อมูลการรักษาและก็ผลการรักษา 4. ทำให้หมอพยาบาลหรือบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยสามารถติดตามการรักษาได้อย่างทันที ติดตามได้ว่าคนไข้ใช้ยาอะไรในการรักษา ใครเป็นคนจ่ายยาให้ อุณหภูมิห้องของคนไข้เหมาะสมกับคนไข้ไหม สรุปเลยนะครับว่า Internet of Things หรือ IoT เนี่ยจะเข้ามาช่วยให้การแพทย์ของเราดีขึ้นเป็นอย่างมากครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็หวังว่าข้อมูลทั้งหมดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน แล้วก็เป็นประโยชน์อย่างมากต่อผู้ที่สนใจนะครับ ถ้าหากว่ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ